สวัสดีครับ รายการกรุงธนบุรี เอฟ ซี Update กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้ง ซึ่งในสุดสัปดาห์นี้ครับสโมสรฟุตบอลกรุงธนบุรี เอฟ ซี ของเรา มีคิวที่จะเปิดบ้านสนามมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา พบกับสโมสรเพชรบุรี เอฟ ซี โดยความพร้อมของนักเตะกรุงธนบุรี เอฟ ซี ของเราจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ
เจอเพชรบุรีวันเสาร์นี้
ครับ
วิคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ไม่ได้คิดเป็นไงวันเสาร์นี้เอ่อ last last week อะกรุงธนบุรีแข่งที่ฮ่องกงอะเอ่อดีดีกว่าทีมที่ดีกว่า same same week นี้อะ
ทุกคนเต็มที่
ทุกคนเต็มที่ดี same same
ครับผม
ชนะครับ
พูดกับแฟนๆหน่อย
บอกแฟนคลับมามามา same same ทุกวันอะแฟนคลับมา same same ทุกวันมามาเยอะมากรุงธนบุรีสบายสบาย
เต็มที่ดี
ครับ
ชนะชัวร์
ครับครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ใจมากน้อยแค่ไหน
ก็ ตั้งแต่ตั้งแต่หลังจากแมตช์ที่แล้วที่เราชนะมาความมั่นใจเราก็มีเยอะขึ้นนะครับ ก็และเกมนี้เป็นเกมในบ้านก็น่าจะ เต็มที่ครับแล้ว น่าจะมีสามแต้มครับ
หลังจากชนะมาทำให้ขวัญกำลังใจในทีมดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน
ดีขึ้นมากเลยครับดีขึ้นเยอะเลย เพราะว่าที่เราแพ้มาไม่ใช่บางทีเราก็เล่นเล่นได้ดีแต่แบบว่าข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับมันก็ทำให้ความมั่นใจหรือว่ากำลังใจมัน ลดน้อยถอยลงไปอย่างเงี้ยแต่แมตช์ที่แล้วพอเราไปบุกเก็บสามแต้มมาก็ทำให้ดีขึ้นเยอะเลยครับทุกอย่างดีขึ้นเยอะ
ห่างหายจากการทำประตูไปนานมาก คิดว่าตัวเองจะกลับมายิงประตูได้อีกครั้งเมื่อไหร่
เมื่อไหร่นี่ไม่รู้ครับขอให้ทีมชนะก็พอผมส่วนตัวผมนะขอให้ทีมชนะพอแล้วครับ
นัดนี้กลับมาเล่นในบ้านครับ ความมั่นใจในทีมเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน
ก็ตอนนี้ความมั่นใจในทีมก็ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับหลังจากที่เราพลาดท่ามา สองสาม แมตช์ติด แต่เกมแล้วเกมเยือนเป็นเกมที่ น้องๆทุกคนช่วยเล่นได้ดีมากครับแมตช์นี้ผมว่าเป็นแมตช์ที่ น้องจะสามารถ สร้างผลงานได้ดีอีกแมตช์หนึ่งครับ
มองเพชรบุรี เอฟ ซี ยังไงบ้าง
เพชรบุรีตอนนี้ผมคิดว่าก็ น่าจะเป็นทีมที่ดีอีกทีมหนึ่งแต่ก็เราก็ แก้เกมมาซ้อมมาเพื่อจะรับมือเขาครับผมว่าแมตช์นี้น่าสามแต้มในบ้านแน่นอนครับ
พูดถึงแฟนๆหน่อยครับว่านัดที่จะถึงนี้เล่นในบ้าน
ก็เสาร์นี้นะครับก็กรุงธนบุรี เอฟ ซี เปิดบ้าน รับการมาเยือนของเพชรบุรีครับก็ขอให้แฟนบอลทุกคนเข้ามาติดตามเชียร์และให้กำลังใจกรุงธนบุรี เอฟ ซี นะครับ